สะกดนะคะสระ ในภาษาไทย อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชาภาษาไทย นะคะเรื่อง สระในภาษาไทย นะคะเรื่องสระในภาษาไทยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเมื่อกี้นักเรียนฟังคลิปวิดีโอนะคะสระในภาษาไทยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ นักเรียนเปิด นะคะเปิดไมค์ แล้วอ่านพร้อมกันเพราะฉะนั้นครูจะดูระดับเสียงในไมค์นะคะว่าใครอ่านสระ
ไม่ดังละ
2เสียง นะคะครูนับหนึ่งนะคะแล้วให้นักเรียนอ่านสระอะสระอาดังๆนะคะ หนึ่ง สองสามอ้าวสระอา
ดังละ
สระอีสระอือ สระอือสระอู สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอสระอือสระเออสระเอีย สระเอียสระเอือสระ
มากกว่านี้นะก็ไม่ได้ยิน
อัวสระอัว สระอัมสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มะลาย สระเอา หรือ รือหรือรืออีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อกี้แรก7 คะแนน พร้อมหรือยังคะท่านผู้ชมทางบ้าน ออกเสียงพร้อมกัน นะคะ เดี๋ยวครูจะดูว่าใครออกเสียงพร้อมๆกันนะคะหนึ่งพร้อมๆกัน แล้วก็ท่องสระให้ได้เดี๋ยวครูจะเรียกเปิดไมค์ทีละคน ให้ท่องสระคนที อ้าวเตรียมพร้อม จำให้ดีนะท่องให้ดีฝึกให้ดีนะคะเพราะใช้จนตลอดชีวิตเลยนะคะใช้ผสมคำ แล้วนักเรียนจะอ่านออกเขียนได้นะคะแต่นักเรียนต้องจำสระให้ขึ้นใจ อ้าวหนึ่งสองสาม
สระอาสระอา
สระอีสระอือสระอือสระอูสระอูสระเอ สระเอสระแอสระแอ สระโอ สระโอสระอ สระอ สระเอือ
สระ
สระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระอู สระอัว สระอัมสระไอไม้ สระไอไม้ สระเอา รือ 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 รือตัวแรกรอเรือนะคะรือตัวหลังรอ นะคะ รือ นะคะอ้าวใครต้องได้แล้วปรบมือ3 ครั้ง ปิดไมค์เลยค่ะ ปิดไมค์ได้ค่ะ อ้าวเดี๋ยวครูจะเรียก นะคะเปิดไมค์ก็คือเด็กชายวิน เปิดไมค์ เด็กชาย กัปตันเปิดไมค์แล้วให้สองคนนี้ท่อง ว่าได้หรือเปล่า1 2 3
สระอาสระอาสระอีสระอีสระอุสระอูสระอุสระอูสระเอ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 สระอุสระโอสระโอสระโอ สระ
ละอื
สระเอสระ
เอีย
สระ
สระเอียสระเอีย สระเอีย
สระเอือสระอือ
สระอัว
สระอัวสระอัมสระ
ไอไม้ม้วน
สระไอไม้มาลายสระอ รือ รือ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ ปิดได้ค่ะปิดใหม่ ขอบคุณค่ะ แสดงว่านักเรียนท่องได้แล้วทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด ดูให้ดีนะคะ เที่ยงนี้ใครจะได้ทานข้าวบ้าง ดูแบบฝึกหัดสระ ค่ะหิวข้าวเดี๋ยวต่อเลย10 ข้อถ้านักเรียนทำได้ได้ทานข้าว นะคะ คำต่อไปนี้อยู่ในสระใด ครูสอนเรื่องสระอยู่นะคะคำต่อไปนี้อยู่ในสระใดแมว สะกดแมวสะกดพร้อมกันมอแอวอแมว สระไหนคะ สระแออยู่ข้อไหน อยู่ข้อกอสระแอขอไข่สระอะไร สระเอครับเก่งมาก คอควายสระอะไรคะ สระอะนะคะคอควายสระอะเดี๋ยวรู้ว่านักเรียนคนไหนจะทำได้ไม่ได้
อา
นะคะว่าสระแอหรือเปล่านะคะนักเรียนแจกลูกอีกครั้งหนึ่งสระแอหรือเปล่าคะ แมวไหนสะกดแมวสิคะ
มอแอวอแมว
เก่งมากค่ะสะกดอีกครั้งหนึ่ง
มอแอวอแมว
วอเดี๋ยวให้ครูอุ นะคะครูอุเฉลยค่ะว่ามอแอวอแมวหรือเปล่า เก่งมากๆเลยสุดยอดครูอุขาครูอุมาเฉลยหน่อยค่ะ ว่า แมวอไก่ถูกค่ะ1 คะแนน ดีใจด้วยต่อไปข้อสอง ข้อสอง สวยค่ะ สระอัวครับเอาแจกลูกให้ครูก่อนค่ะ แจกลูกค่ะ
ภาพให้เปิดมาอยู่
อะไรคะ
ขนมเหรอ
สออัวยอสวยนักเรียนว่าสระอะไรคะ สระอัว
สอ อัว
ไม่เป็นสระอัว ถูก เอานักเรียนแล้วไม้หันอากาศไปไหน สระอัวครูถามหน่อยแล้วทำไมมีวงแหวนตัวเดียว
เสียง
ทำไมมีวงแหวนตัวเดียว
ก็มีตัวสะกด
มีกึ่งเสียง
สออัวยอสวย สระลดรูปเมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะหายไปถูกไหมคะใช่ปรบมือค่ะรู้จริงนะคะคำว่าสวยรู้จริง อย่าดีใจให้มากค่ะ เดี๋ยวอาจจะ ตอบไม่ได้ในข้อสามแพ้ สระอะไรครับ สระแอไหนสะกด อะไรนะแจกลูกใหม่ พอแอะแพ้สระอะไรคะ
คอควาย
สระแอะอยู่ข้อไหน
คอควาย
คอควาย
แล้วกอไก่สระอะไรเอ่ย สระเอถูกขอไข่อ่ะ
สระอุ
คอควาย
สระ
สระอะไร
แอ
สระแอะ
สระแอ
ออกเสียงให้ชัดสระแอะโอเค แอะ ครูเฉลย ถูกต้องค่ะ3 คะแนนดีใจด้วยนะคะต่อไปข้อสี่ อ่านว่า สระ อ่านว่าอะไรก่อนหอเอนอ เห็น
เห็น
ข้อไหนถูก
ข้อสอง
ข้อ
ขอไข่
กอไก่ครูถามกอไก่สระอะไร สระโอนะ
อุ
คอควายอ่ะ
อะเออ
อืม
สระเออ
อืม
นะคะสระเออเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบอะไรคะ แล้วสระเอทำไมมันไม่มีสระอามันมีสระอาสระเอ ทำไมรู้ว่าสระเอ
มันเป็น
เพราะอะไร
มีตัวสะกดใช่ไหม
เพราะมันเป็นสระลดลูก
แล้ว
สระอะเมื่อมีสระเอเมื่อมีตัวสะกด ใช่ไหมคะสระเอเมื่อมีตัวสะกด สระอะก็จะกลายเป็นไม้อะไรคะไม้ไต่
ไม่จ่าย
ไม้ไต่คู นะไม้ไต่คูอ้าวคุณเดี๋ยว ครูอู้เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ4 คะแนน เย้ต่อไปถูกต้องค่ะ ต่อไป5สระอะไหนสะกดให้ครูอ่านว่าอะไร ดังๆค่ะอ่านว่า รออากอ รอเรือออกเสียงให้ชัดรออากอรักสระอะไรคะ
อะ
สระอะครูถามกอไก่สระอะไร
อ
สระอะไร สระ สระอ คอควายอ่ะ
ละอะ
ขอไข่อ่ะ
ละอว
สระอัวอ้าวเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาอะไรคะ เอาข้อไหนสระอะไรรัก
คอควาย
คอควายอ้าวแล้วทำไมมันไม่ใช่เนี่ยทำไมมีตัว สระอะอยู่ตัวเดียวเพราะอะไรทำไมกลายเป็นหันอากาศอ่ะ
ลูก
ดัง
สระลดลูกใช่ไหมคะสระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะสระอะก็จะกลายเป็นวรรณ
อยู่
นายก
รออะนอยวรรณยุกต์นะคะ รออะกอรักนะคะเดี๋ยว ให้ครูอุนะคะครูอุเฉลยว่าใช่หรือเปล่าเป็นรออะกอรักนะคะ เอาครูอุขา ข้อ5นะคะเฉลยว่าเธอจะดีใจไหมนะคะข้อ5นะคะว่าถูกไหมข้อ5เดี๋ยวครูอุเฉลย ดูให้ดี ถูกต้องค่ะ ถูกต้องต่อไปข้อ6ค่ะลม รอโอมอลมลมเอาแจกลูกพร้อมกัน
รอโอมอลม
เก่งมากค่ะเดี๋ยวครูให้10 คะแนนเลย นะคะบวกไป4 คะแนนลมไหนออกเสียงพร้อมกัน
ดัง
ล
รอโอ
มอลมลมสระอะไรลดลูกคะ
ลม
สระโอ โอคุณนึกว่าไม่มีสระเสียแล้ว นะคะ คิดว่าไม่มีสระเสียแล้วสระโอคอควายสระกอไก่สระอะไรอ่านว่าสระอะไร ฮะ สระเอถูกค่ะ ขอไข่อ่ะ
อะไรเออ
เออคอควาย สระโอแล้วทำไมไม่มีสระโอเลย
สระรถไม่มีสระ
ลูกสระลดลูกสระโอมอลมเมื่อมีตัว นะคะสระโอก็จะหายไปนะคะ เขียนได้ว่ารอมอลมแต่เป็นสระโอลดลูกครูอุ้มเฉลยครูอู้เฉลย เก่งค่ะ เก่งได้6 คะแนนต่อไป ข้อ7ค่ะ อ่านว่าอะไรคะนะนักเรียน ดังๆค่ะ
อยู่ใน PowerPoint
นอกิน ทางบ้านนะคะ เปิดไมค์ตอบว่า
ครูบอกว่าครู
กินกินกิน
กินสะกดยังไงคะลูก
กออีนอกิน
ยอดเอาน้องอย่าเพิ่งปิดไมค์ก่อนนะกออีนอกินสระอะไรคะ
สระ อี
สระอะไรคะ สระ
สระอีค่ะ
สระอีตัวไหนคะกอขอหรือคอ
ก
กอไก่
กอไก่
กอไก่แล้วขอไก่ลูกสระอะไร
กอไก่
อี
สระอีเก่งมากค่ะแล้วคอควายอะคะ
สระอี
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นกอไก่ดูว่าถูกไหมนะคะ ดูกอไก่ถูกไหมสระอีกออีนอกินถูกค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน1 คะแนนค่ะ ไป
โล
อ่านว่า
โล
อ่านว่าโลเอาสะกดค่ะลอ
โอกอโล
โอกอโล สระอะไรคะลูก
โอโอ
กอไก่สระอะไรลูก
โอสระโอ
กอไก่ ที่ลูกไม่เอากอไก่ก็คือสระอะไร
เอ
สระเอขอไข่เอาไหม เอาไหมคะ
เอา
เอาขอไข่คอควายอ่ะ
คอควายไม่เอา
คะ นี่คือสระ โอ นะคะสระโอสระโอ ไม่เอาเพราะฉะนั้นน้องเอาขอไข่ลอง โลก เฉลย ถูกค่ะ
พี่เจเล่ไปทำ
ฟัง
ถูกค่ะ
คนชอบ
นักเรียนปิดไมค์ก่อนค่ะ ปิดไมค์ก่อน
ตาม
ปิดไมค์ก่อนค่ะ ต่อไป ตาม นะคะ
ตาม
ตออามอตาม นะคะอ่านว่าตออามอตามนะคะตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น สระอะไรคะ สระอาตัวสะกดมอม้าอ่านว่าตออามอ
โอตาม
นั้นเอาข้อไหนถูกคะ ข้อไหน กอไก่ กอไก่สระอะไรคะ สระอาขอไข่ สระ
โอไข่สระอู
คอควายสระ
เอา
เพราะฉะนั้นข้อไหนถูกคะ
เอาแล้วอะไร
ถูกเก่งมากเลยเอาไป1 คะแนนค่ะครูผู้เฉลย
น้ำแดงน้ำเขียว
ถูกค่ะสระอานะคะต่อไปข้อ10อ่านว่าอะไร
จะไปเหรอ
อ๋อถืออ่านตาม
เที่ยวปันจ่ายให้เหรอ ไม่ถึงจ่ายหรือน้องจะจ่ายเองไม่เอา
ทอถือ กอไก่สระอะไร สระอีขอไข่สระอะไร คอควาย
ตั้งไว้นั่นแหละเดี๋ยวพี่
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ สระอือใช่ไหมคะควายถูกไม่ถูก ถูก 10 คะแนน ขึ้น
คะแนน
แสดงว่า
แล้ว
มากเลยนะคะเอาต่อไปทวน
ไม่ได้
1 2 3เอาสระอา สระอา
สระอีสระอีสระอือ สระอือ
เอาของเพื่อนค่ะสระอูแล้วที่สระอู เดี๋ยวสระอูแล้ว
สระ
สระเอค่ะขึ้นเลย สระเอ
สระเอ สระเอ สระ เอ เอ
สระแอก่อนค่ะ
โอสระโอ สระ
อ สระอ
โอ สระ
สระเอีย
เอีย สระเอีย
อีที่ไหนสระเอีย
สระเอีย
อ่า
สระ
เอือ
เอือ
สระเอือ
สระ เอือ
สระ
สระอัว
อัว สระ
สระอัว
อัว
สระอาม
สระ ไอไม้มา
สระ ไอ
ไอไม้ อะไรสระ
เอา
หรือ
หรือ
รือ รือ
หรือ
รือเก่งมากค่ะ นักเรียนจำได้เลยนะคะ ภาษาไทย 21 ลูก 32 เสียงเอาต่อไปทวนค่ะ อ้าวพอแล้วนะคะ แสดงว่า ครูก็ จบ 10 ข้อ เทสดู 10 ข้อว่านักเรียน นะคะ เพราะฉะนั้นในเนื้อเรื่องสระในภาษาไทยนะคะ จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนต้องไปท่องบ่อยๆนะคะสระ